โกรธกันมาหรือเปล่าเนี่ย
Now they will strap him down to the litter so that he does not roll off during movement.
แล้วหลังจากนี้ก็จะรัดผู้ป่วยเอาไว้ค่ะ เพื่อที่ผู้ป่วยจะไม่ได้ตกลงมาจากเตียงนะคะ
กันปีเป็นคนป่วยเนี่ยมันลานจนสุดเลย
อยากเกิดมั้ย
เอ้าเป็นการฝึกเนาะ
ได้ได้
Picking him up and carrying him into the Stryker can be done with two people. It is preferred to be done with four.
จริงๆแล้วถ้าเกิดจะยกผู้ป่วยอะค่ะสองคนก็ได้แต่ว่าแนะนำว่ามีสี่คนดีกว่า คนนำหน้าก็จะเป็นพยาบาล
3, 2, 1, lift.
เล็ดเล็ดเอากันบ่เป็นอยู่บนของเรามันเป็นรอยเรา